อ้าว สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาอยู่ห้อง MASATO Channel เป็น อี พี ที่ สิบเก้า แล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะมีเปลี่ยนรูปแบบการเสนอแบบใหม่ขึ้นนิดนึงครับผมวันดีมันจะครบรอบแล้วก็จะเปลี่ยน detail นิดนึง โอเค ตอนนี้เราจะมา present เจ้านี้เลยนะครับผม วันนี้เราจะเอาอะไรมา มาดูกันเลย ทันทันทันมาครับ Master Gundam นะเองเหรอหรือเราเรียกว่าโคโกฮูไฮย่อครับผม อันนี้ โอเค detail ด้านข้างเหมือนเดิมครับผม เป็น G Gundam นะ ด้านหลังก็จะเป็นรูป Master Gundam นะครับผม แล้วก็มีตัวข้างล่างเรียงกันมา โอเค กล่องคมนะครับผม กล่องคม มือหนึ่งครับตัวนี้ ลำดับเลขที่ หนึ่งเจ็ดสี่ครับผม Master Gundam ครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะไปต่อเจ้า Master Gundam ตัวนี้โทโฮฟูไฮย่อครับผม ว่ามันจะสวยเหมือนในรูปกล่องนี้ไหม ตัวนี้เป็นตัวที่หายากเหมือนกันนะ ในตระกูลไซส์เล็ก หายากอยู่ แต่ผมก็จัดมาได้ อ่า โอเค เราไปดูกันว่ามันจะสวย เหมือนในรูปมันไหมเนี่ย เห็นไหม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 โอ้โห เท่อยู่มาสเตอร์ ไปดูกันครับผม ไป
残らず始末してくれる。
กันดั้มในวันนี้ที่นำเสนอก็คือ Master Gundam นักขับโดย มาสเตอร์เอเชีย
ダークネスショット。死ねい。
何？バカだ、やられただと。
さあ、おとなしく最後を迎えるがよい。未だ負けを知らぬは、東方不敗よ。おりゃ。あたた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 。この東方不敗、逃げも隠れもせんわ。いい、十二王法パイ、来者兵。うわ。
足を踏ん張り、腰を入れ。ダークネスフィンガー。おりゃー。爆発。未熟、未熟、未熟旋盤。今こそ、流派、東方不敗が最終奥義。石破天驚拳。肩払いたいわ。
อ้าวเราจะมาอยู่ที่แผนเขียวของเราครับผมเหมือนเดิม เราจะมาดูกันว่าเป็นยังไงมาเลยครับ มาครับเจ้า Master Gundam ครับผมเราจะรีดูหน้าความคมชัดของกล่องนิดนึงครับผมนี่คือหน้ากล่องนะครับผม number หนึ่งเจ็ดสี่ครับผม Master Gundam จาก Gundam G ครับผม เป็นอาจารย์ของพระเอกเนาะโอเค มีครับ Gundam G เนาะบอกเรียบร้อยด้านหลังครับผม ตรงนี้ก็จะมีทั้ง แซดกันดั้ม กันดั้มวิงซาคุ ร่างแดงร่างเขียว ใจจาแล้วก็ Master Gundam ร่างทองครับผมโอ้โหอันนี้ตัวนี้หายากนะหายากหายาก โอเคครับผม ด้านบนก็เป็นรูปหน้าเนาะ Master Gundam โหหน้าคมมาก โอเคนี่คือโค้ดกล่องนะครับผมเราจะมาดูของข้างในกันเหมือนเดิมเลยว่ามีอะไรบ้างมาเลยครับ เปิดกล่องครับผมมาเลยครับเปิดแกะเลยแกะเลย ดึงออกมาเลยครับดึงออกมาเลยรอบนี้ เทออกมาโอ้โหหมังฝรั่งขึ้นลาครับของแท้ต้องมี บันได โอเคใส่เข้าไปในกล่องก่อนแล้วเราก็จะมาแผ่ ของกันนะครับผมตอนนี้เราจะเอากล่องไว้ตรงนี้เลย ตอนนี้เราจะมาดูไอ้ซองนี้กันว่ามีอะไรบ้าง ให้มาแค่นิดเดียวเองครับ แผงเดียวจบ Master Gundam โอ้โห ง่ายมากเลย ขนมจิ้มมากเลยครับผมโอ้ยแผงเดียวจบครับแผงเดียวจบ ต่อง่ายๆเลยอย่างนี้ โอเคนี่จะเป็นประมาณนี้ครับแผงเดียวจบจริงๆ ตัว มีตัวมาให้ครับผมตัวมาให้เลยมีหัวมาให้เลยมีปีกสองข้างแล้วก็ฐาน ฐานเป็น แต่สีสวยนะ สีอย่างสวยเลย สีสวยสีสวยอยู่ เรามาดูว่าถ้าประกอบแล้วเป็นยังไง ผมว่ามันสวยตัวเนี้ย จริงๆ เอาล่ะ ไปดูกัน ไปครับ อ่าครับ ตอนนี้เราจะประกอบเจ้าตัวที่จูหน้ากล่องนะครับผมก็คือ Master Gundam เสร็จแล้วครับผม เรามาดูกันเลยว่าเป็นยังไงมา เนี่ย ดูครับผม งานสีสวยมาก สีสดสวย เราจะขอดึงโฟกัสเข้ามานิดนึงครับผม มาดูกันนะครับผม Master Gundam อ่าโอเค ตอนนี้เราก็จะมาเห็นตัวจริงๆเป็นๆไม่กล้องดูมัวจัง โอเคชัดแล้วครับตอนนี้ อ่ะผมจะมาจับค่อยๆนะครับผม ตอนนี้จุดขยับของมันก็จะมีเยอะเลยก็มีไม่กี่จุดครับตอนนี้ตัวนี้มันสีมาให้สวยมาก อ่ะมาดูใกล้ๆเลยครับตัวนี้สวยมากหน้าคม ลายเส้นคมครับผมมือนี่ขยับยันได้ขึ้นขึ้นถึงข้างบนเลยนะ แบบโอ้โหนี่นี่ครับโอ้โหเป็นไงท่าโทเชะมากเลยครับ แต่ผมเอามือเอามือจะเอามือลงไว้อย่างนี้ไว้ก่อน บังครับผมโอเคมองจากด้านตัวด้านตรงจะเป็นอย่างนี้นะครับผมมาตัวของ Master Gundam ด้านข้างครับผมโอ้โหสวยมากนี่ด้านข้าง สวยเลยดูมือดูลายดูรายละเอียดมือข้อต่อสวยปีกสวยด้านขวาครับผมด้านขวา สวยครับผมด้านหลังก็จะมีปีก ตรงปีกเนี่ยขยับได้ถึงสูงเลยนะครับผมสูงสุดเลยนี่ ผมจะดึงออกมาเป็นอย่างนี้เลยนี่นี่เลยดึงได้ เอาให้สุด นี่ครับก็จะประมาณนี้ปีกนะครับผมไหนเลยข้างหลังก็จะมีลงแบบพวกเป็นท้ายโค้ดนะครับผมพอหันด้านหน้ามาจะเป็นร่างนี้เลย นี่เลย เป็นร่างเหมือนบินร่าง booster เลย ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งของ Master Gundam ครับผม ตัวนี้ ใครมีกันแล้วบ้างมาอวดกันหน่อยครับผมตัวนี้ เป็นหนึ่งในตัวที่หายากในตระกูลกล่องจิ๋วครับผม ราคาตอนนี้อาจจะไม่ได้ได้เป็นหลัก อาจจะเกินสามร้อย up แล้วเอาง่ายๆตัวนี้สามร้อย up ถ้าหากันนะท้องตลาดที่เขาเอามาแข่งกันมาเอามาขายเนาะราคาน่าจะเกินสามร้อยละครับผม detail ก็ดีครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าพอย้ายอยู่ที่ dock แล้วจะเป็นยังไง ไปดูกันครับ โอเคครับผมเรามาอยู่กันที่ dock ครับตอนนี้เราเอา Master Gundam มาตั้งกันที่ dock เราแล้วครับผม โอ้ดูครับผมตอนนี้ผมเอาปีกมันกางออกมาเพื่อความสวยงามครับผมมาดูกันชัดๆสวย ครับผม โอเค ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ประมาณนี้ เจ้า Master Gundam ตัวจิ๋วของเรา งานดี งานเด่น ขอซูมดูอีกนิดนึงนะครับผม นี่ ความคมชัดนะครับผม โอเค อ้าวเป็นไงบ้างครับผมกับ Master Gundam ถ้าใครชอบ อี พี นี้ฝากกดไลค์กด Subscribe กับช่องเราด้วยนะครับผม อี พี นี้ MASATO Channel ลาไปก่อน สวัสดีครับ